โอเคนะครับก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้านเดนสอบกันด้วยนะครับเป็นร้านไก่ตันนั่นเองนะครับราคาต่ำสุดคือ ยี่สิบเก้า บาทนะผมก็ไก่ตัน หนึ่งถึงห้า หมัดนะสุ่มดาบสุ่มผลตื่นนั่นเองนะครับผมก็นี่อีกแบบนึงนะคือคือไก่ตันนะหกหมัดนะครับผมสุ่มดาบนะผมราคา ห้าสิบเก้านั่นเอง แล้วก็ไก่ตัน หนึ่งถึงห้า หมัดนะสุ่มดาบผลเสือนะครับผมก็ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็ที่พีคสุดของร้านนี้ก็คือดาบคู่โอเด้งนะครับผมไก่ตันหกหมัดนะผลตื่นนั่นเองนะครับผมราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยแล้วก็กล่องสุ่มนะครับมีกล่องสุ่มไก่ตันด้วยนะครับ หนึ่งถึงห้า หมัดนะฮะห้าครั้งการันตีได้นะครับผมเออถือว่าตึงเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมร้านเดนซอปนะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ โอ้ข้อกระตุกเลย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนรับของฟรีเนาะซึ่งเป็น UFO สุดหล่อสุดเท่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวสคริปต์จะแปะไว้ข้างล่างนะครับผมก็ให้เอาสคริปต์มาแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ map จะแปะไว้ข้างล่างด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวเรามา run สคริปต์กันเลยเนาะ เอ่อสคริปต์นะก็อ่าเดี๋ยวแปะไว้นะครับผมก็กด run ไปเลยปุ๊บ โอเคสคริปต์ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมก็สคริปต์อ่ะมันจะให้มากดฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว เอ่อจะใช้คำว่าอ่า UFO ปะเห็นปะเออแล้วก็กดไป นะครับกด UFO ไว้ปุ๊บอ่ะแล้วเราก็จะเจอกล่องอยู่ตรงนี้แล้วให้เราทำการกดเก็บกล่อง เพื่อรับของฟรีนี่นะครับผมก็ได้มาที่เรียบร้อยเป็นของฟรีสุดหล่อที่ ประมาณนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูของฟรีกันว่ามันเท่หรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราออกกันเลยนะครับ มัวแต่กิน โอเคเรามาดูกันเลยนะของฟรี ว่ามันจะเท่ตึงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอืมไม่ผมก็น่าจะเป็นเข่านะน่าจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกเข่าอะเออ ปึ๊บ ไหนวะยังไม่มาเหรอยังไม่เข้าตัวอีกหรือ UFO นี่ครับนี่เห็นไหม <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะนึกว่ามันจะอยู่บนหัวโถยอยู่ตรงไหน ประมาณนี้นะครับ UFO ที่เราได้มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะบ๊ายบายครับผม